สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกิน Violet Nobara กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวสกินนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำเซตออกของรูเล็กๆน้อยๆนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ ก็คือท่านผู้ชมเปิด สุ่มสกินโนบาระกันหรือยัง เออ นี่ก็ราคาอาจจะแรงนิดนึง <laughs> เออ ก็ไม่แรงอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ก็ประมาณ สองสาม พันเนาะไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ จะมีเป็นป้ายประกาศมาด้วยนะคะ ถ้าขุมสุ่มสุ่มครบ ยี่สิบแปด ครั้งเนาะแล้วก็จะมีเป็น สกินปุ่มมาด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังสุ่มไม่ครบ ยี่สิบแปด ครั้งเนาะแต่เราได้ท่าเต้นมาแล้วนะคะ ทุกคนจะเป็นท่าเต้นถือถุง shopping bag แบบนี้เลย น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเซตออกของก่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคมาขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ อืม มาทุกคนก็เซตออกของนะคะ เราก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะคะ rune ก็จะออกเป็นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ออกตามเราก็ได้นะ เราก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเซตออกของ rune เท่าไหร่อะ Rampage ไปสิบอ่าแล้วก็ Assassinate ไปอีกสิบนะคะ แล้วก็ Dragon Crown ไปอีกสิบลูกนะคะ ที่เหลือก็ออกตามเราได้เลยนะคะ แล้วก็ skill เราเอา fix มาเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆทุกคนอาจจะ ไม่ได้สังเกตชื่อเรา แต่เราจะบอกนะคะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนชื่อมานะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากเจอแต่ควายนะคะ มาเป็นจื้อบ่อบอจื้อนะคะ เพราะอะไร เบื่อชื่อเดิมแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์สวยมาก สวยตะโกนอะค้อนแบบว่ามีไว้ให้ทุบรักนะ จุบๆ มีไว้บอกเธอนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ลงแรงนะคะ ทุกคนก็เล่นขำๆเนาะ ปกติเราไม่ค่อยได้เป็น main carry เท่าไหร่นะคะ เลยแบบว่ายังไม่มั่นใจเอาลงแรงนะคะ เออ เจอกับเอลสูแล้วก็โบนี่นะคะ เออ เรียบร้อยนะคะ ได้เอลสู first blood ไปหนึ่ง เอ้ย เกือบตาย บอนนี่แรงนะ patch นี้นะคะ บอนนี่อิกกี้โหดมาก ก็เอฟเฟกต์ warp สวยมากทุกคน คือแม้ว่าเราจะเห็นเป็นรอบที่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นล้านโลกนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ นี่ ไปโยโยเวอร์ อ่า เดี๋ยวเราจะ ยิงนะคะ เจอบัตเตอร์ฟลายทีมนั้นนะคะ ก็ รู้สึกแปลกตาอยู่นะ ไวโอเลตมี skin อนิเมะ เออ ช็อตนี้ก็ fight นะคะ อุ้ย เราได้มาอีกหนึ่ง kill อ่า เรียบร้อยนะคะ เราจะปิดอเลเตอร์ได้ไหม ไม่น่าได้แหละ ไปไกลแหละ ไวโอเลตเนี่ย เอาไปเล่นดีๆเนี่ย โหดมากทุกคน เราคิดว่าถ้ายิ่ง late game เนี่ย ไวโอเลตมีคงมีของอะไรเงี้ย คือ ปล่อยให้ยิงฟรี ยิงไหล ยิงได้สะบัดอะทุกคน แค่แต่ต้นเกมก็เก่งนะ ไม่ใช่ไม่เก่งนะ เป็นตัวแบบว่า แอบจะปาฏิหงปาฏิหาริย์นิดนึง เออ เป็น feel นั้นไป สวยเด้อ นี่ เออ ยิงป้อมขู่มันไปทีนึงนะคะ นี่ ปึ้ง ulti ไปปึ้งอย่างนี้นะคะ ปึ้งไปอีกทีเรียบร้อยเด้อ จังหวะนี้นะคะ เราก็พยายามเดินเดิน safe safe แต่เอลสูไม่ safe นะคะ โอ้โห ไวโอเลตโหดเกิน ได้ ultimate อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างเคลียร์อะไรเสร็จแล้ว อุ้ย เห็นเอลสูนะ ฉันเห็นเธอนะ เราก็พยายามแบบว่า ขึ้นไปช่วยกลางนะคะ เพราะว่าเลนล่างมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะเออ เราก็จะตายนะ แต่ เออ ขอกลับไปเอาเลือดก่อน เลือดของเธอที่ป้อมกลางฉันขอละกันนี่ ยิงไปทีนึงนะคะ ได้บอนนี่มาอีกตัว สี่ศูนย์อะ สี่ศูนย์สอง คือโหดเกินทุกคน เกมนี้นะคะ ทุกคลิปในช่องคือเล่นเองหมดเลยนะคะ โนหน้าม้านะคะ โนหน้าม้าใดๆนะ เออ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ช็อตนี้เหมือนจะไม่ได้ละ คือเราเข้าผิด จบเรียบร้อยนะคะ กะว่าจะ รีเจเนอรี่สักหน่อย โอเคค่ะ เกิดมาแล้วนะคะ เราก็มายิงป้อม ดันป้อมกันเหมือนเดิมนะคะ อีกนิดนึงป้อมมันจะแตกละ ยัดใส่บนนี่ไป โอ้ หนีทัน อ่ะ กิ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะ ได้ ป้อมล่างกันมาเป็นที่เรียบร้อย อ่า ยิงขู่ไปทีนึง แล้วก็คลิปของแกฉันขอละกัน ปัดเป่าต้องคำสาป อ่ะเราก็จะพยายามเคลียร์นะคะทุกคนก็ เรา ยิงไปในพุ่มคิดว่าเอลสุมันจะอยู่ในพุ่มไงโชะไปทีดึกอ่ะกลับมา เจอกับอเลเตอร์อีกแล้วอุ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรออุ้ยคือช็อตนี้นะคะตอนเราเอาเล่นเนี่ยคิดว่าในใจเนี่ยเราไม่รอดแล้วแต่ยังดีนะคะกบมาจุกทันหนีเรียบร้อยนะคะได้มาอีกคิวหนึ่งคิดจะซ่ากับพี่อ่ะมันยังเกินไปน้องมันยังไวไป อ่ะเดี๋ยวเราก็ยิงนกยิงไรนะคะคือเอฟเฟกต์ตอนเล่น combo สวยมากนะคะใครที่ยังไม่ได้ทุบก็รีบทุบกันนะคะทุกคนแต่เอออ่ะ ช็อตนี้ไม่น่าเล่นได้เนาะมากันหลายตัวมากันห้าตัวเกินนะ อ่ะปึ้ง ulti ไปทีหนึ่งตอกตะปูไปช็อตนี้นะคะบิลโลเข้าแล้วแต่แต่อะไรพยายามตามอยู่อืมได้กบได้มา kill หนึ่ง อุ้ย skill ไม่พอโอ้โหไบโอกิ้งหน้าจบละ เรียบร้อยนะคะสู่ขีดในวันที่ดี อ่ะช็อตนี้เล่นไม่ได้นะคะเราก็พยายามจะ save save ถอยถอยก่อนอ่าเอาเหรอจะเอาเหรอปึ้ง ยิง ulti ไปทีดึงดิทุกคน ulti ก็คือโคตรกิเลียวอ่ะ ยิงไปอีกรอบนะคะเออนี่เรียบร้อยนะคะได้อาเลเตอร์มาตัวหนึ่งนะคะคือปกติเนี่ยไวโอเลตนะคะตอนเราเอาไปเล่นเนี่ยไม่ใส่ skin รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเลยพอใส่ skin นี้ปุ๊บเรารู้สึกแบบแรงอะไม่รู้ดิไม่รู้อธิบายยังไงรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์มันอลังมันดูแรงดูอะไรอย่างงี้นะคะช็อตนี้ก็เคลียร์ล่างเคลียร์อะไรไปนะคะทุกคนอ่ะปุ๊บ ulti ยัดหน้าโบนนี่ไปทีหนึ่งเรียบร้อยนะคะยืนนิ่งๆก็ สู่ขิดดีอ่า เราก็พยายามเอา creep เอา buff อะไรก่อนนะอยากให้เงินเรานำนะคะทุกคนเกมนี้อาจจะไม่ได้เล่นซีเรียสเนาะเพราะว่าก็เล่นห้าห้าทุกคนเอออย่าไปคงอย่าไปเครียด จื้อบ่อจื้อบ่อเอ้ยเจอเอลสุเอลสุเรียบร้อยนะคะไวโอเลตกลับบ้านทางลัดโอเคค่ะเกิดมาแล้วนะคะทีมนั้นก็บัตเตอร์ไฟจะซอยหลายคนเห็นอย่างนี้อาจจะคิดว่าเกมนี้อาจจะแพ้หรือเปล่าอ่ะลองเดามาดู ลองเดาดูกันนะคะว่าจะแพ้ไหม อ่าลุมบนลุมบนเวะลุมบนยีน่าลุมบนเวะ เออ มาได้เป็นคนแพ้นะคะตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็น <laughs> อ่ะยิงปึ้งได้เลเตอร์มาตัวหนึ่งอ่ะยิงไล่ยีน่าไป ยีน่าปะเออนั่นแหละยีน่ายิงไล่มันไปนะคะ ปึ้งอ่ะไม่ได้เกือบขีดเกือบขีดปึ้งเรียบร้อยนะคะฟิกไปเอาฟิกไปเอาช็อตนี้ช็อตนี้ ป้อมต้องเป็นของฉันนะคะโหตบปูตอกไปทีเดียวคือแบบ ป้อมแตกอ่ะป้อมล่างอีกป้อมหนึ่งนะคะจะแตกแล้วแหละเห็นแล้วแบบรำคาญตาเกิน อ่ะช็อตนี้นะคะเราว่าไม่น่าไหวนะทุกคนก็ถอยก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณนะนาตาย่าที่มาช่วยเราจนถึงจุดสุดท้าย เดี๋ยวข้าขอกลับบ้านก่อนละกันระหว่างกลับข้าก็จะเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไป โอ้ยจะบ้าโอ้ยยีน่าช็อตนี้จะเอาเกิน คือยา มันคงแค้นเราเมื่อกี้ทุกคนมันจะเอาเรา หนีมาทันนะคะ ตอนเล่นนี่คือใจตุ้มๆต่อมๆช็อตนี้นะคะ ได้โบนนี่มา โอ้โหอลิเตอร์แม่งวางทั้งสองทางเลย มา ทีมนั้นตายสองนะคะบัตเตอร์ไฟกับมีดมันตายโบนี่คือโบนี่ออฟเออ นั่นแหละ ก็เล่นขำๆนะคะ แพ้โมโห เราก็พยายามกดรวมกลุ่มนะคะ ตี dark กันเถอะทุกคน ตี dark เถอะไอเฮียมาหน่อยดิอุ้ยคำหยาบ จะพูดนะคะ เออ ตี dark ตีอะไรหน่อย เอ้ย เอาดีตีหน่อย เออ ตี dark ดีวะโอ้ยไวโอเลตจะตายแล้วถ้าคือ ถ้าโดน dark kill คืออายอะทุกคน อายแบบว่าไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราตีไปนะคะ นี่ปึ้ง ก็กิ้งหน้าเข้าไปใส่เลย เรียบร้อยนะคะ ได้ Ghost Slayer มากันเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนละกัน แล้วก็ สองจิตสองใจนะคะ เออ มา กลับแล้วก็มาโคเคลียร์คงเคลียร์ creep นะ เมื่อกี้คือเราเห็นอเลเตอร์นะคะ อยู่แถวๆนี้แหละ แต่เห็นแค่ตัวเดียวนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะล็อกเรา ไม่คิดว่าตัวอื่นจะมาเรียบร้อยนะคะ ไวโอเลตกลับบ้านนะคะ หลับไปแล้ว เออแล้วทีมเรากดออกไปแล้วนะคะ เอ เอ เอฟ เค ไปแล้ว โคตรโหดอะทุกคน <laughs> creep อะโคตรโหด คือแบบ โอ้โห เกมนี้นะคะ ชนะเพราะ creep เป็นอะไรที่วิเศษมากนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ อยากให้เรามารีวิวสกินอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โอ้โห จบไปท้ายกับ เอ็ม วี พี สวยๆเด้อ